อะไรวิ โบบอกก็นั่นแหละบอกก็อะไรทำไม ทำไมอ่ะ ฮะเห็นพอดีเลยอ่ะ มีอะไร โบ
โบมึงอ่ะ
ทำไม แอบดูอะไรของเขาอีกอ่ะ คือโบทำแผนแตกทุกครั้งเลย คืออย่างเงี้ยนี่เลยอ่ะถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรนะเงี้ยนางรีบวางเลยอ่ะ จะบอกว่าของแก้มอ่ะต้องไปถ่ายเก็บไว้นะ หยิบหน้าทำไมอ่ะอ๋อ โอ้ยดูสิ เนี่ย
แขนแตกอุตส่าห์จะให้แม่เดินเข้าไปเห็นข้างในเพราะหมวกหมวกอยู่ใต้โต๊ะ
ก็มันจะไม่ให้เข้าไปไง
รอแม่ต้องครึ่งชั่วโมงอ่ะ
จริงวะ
ใช่มันอยู่ใต้โต๊ะ
เพิ่งลงเมื่อกี้เอง
บอกอวยพรวันแม่ย้อนหลังค่ะแล้วก็คอยอยู่ดูแลพวก หนูไปนานๆเลยแล้วก็ขอให้ ค่ายเราแบบปังๆรวยๆแล้วก็ไม่อยากให้แม่เครียด แม่ไม่ต้องร้องไห้
โอ้หนูไม่ต้อง โอเคขอบคุณมากลูกเจริญรุ่งเรืองนะสู้ๆนะโอ้ยคนนี้น่ารัก
ค่ะ
แต่โบโบทำแผนแตกค่ะ
โบทำไงอะเมื่อกี้แม่เห็นเหรอ
ไม่คือแม่ก็เดินมาใช่ไหมแม่ก็เดินมาปุ๊บแล้วแม่ก็จะบอกโบว่าเฮ้ยโบของแก้มอ่ะเหมือนต้องถ่ายเก็บไว้นะเพราะว่าซ้อมหนักแล้วก็เดี๋ยวพอมีออกไปจะได้รู้ว่าซ้อมนู่นนั่นแล้วนางนางหยิบโทรศัพท์มาเงี้ยนางก็วางปุ๊บแล้วแม่ก็ ไอ้นี่ก็ถือแม่ก็มันคืออะไรวะมันมีอะไรวะอย่างงี้
เกิดจะให้แม่เดินเข้าไปแล้วแบบแห่ตรงนั้นพอดีแต่ว่าแม่รู้ซะก่อน
ดูพ่อโบ เนี่ยก็หนูบอกให้ฟังต้องใช้พี่ปอหรือใช้
เอาใหม่ไหม
เนี่ยทุกคนเลยตอนนี้ก็มีพี่รุธ เออก็มีทุกคนเลย
มีตอนไหนไม่ทำอะไรเลยแม่
เราก็แปลกๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรไงที่พี่สำลักกันเมื่อกี้อะ จริง
มีพี่
แล้วโบแบบโบแปลกมากอ่ะโบแปลกมาก ต้องใช้พี่ปอ โบไม่ได้โบแผนแตก
ไปแล้วบ๊ายบาย หนึ่งสองสาม โอเค